ค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีกันทุกท่านเลย วันนี้ป้านันเอาของสวยๆงามๆมาฝากกันแล้ว โปรป้านันวันนี้นะคะ มีหนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อย สามร้อยนะคะ มีสามราคานะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อย สามร้อยนะคะ อ่า ดูภาพสวยๆกันก่อนนะ เบอร์โทรป้านันนะคะ ศูนย์แปดหนึ่ง สองแปดหนึ่ง ศูนย์เจ็ดเจ็ดห้า นะคะ บ้านป้านันอยู่ตำบลดงขุย อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ใครอยู่ใกล้เคียงมาแวะชมสวนได้นะคะ ใครมาซื้อที่สวนเนี่ยคิดราคาพิเศษกันไปเลย ดูนะคะ ดูก่อนนะว่ามีต้นอะไรมั่งนะคะ พาชมสวยๆกัน ป้านันเอาออกมานะคะ ออกมาจากตู้นะ อ่า เดี๋ยวเรามาบอกกันต้นแรกกันเลยนะ เดี๋ยวเรามาบอกต้นแรกกันเลยว่ามีอะไรมั่งเนาะ ค่อยๆ อ่า ต้นแรกเลยนะคะ เดี๋ยวป้านันให้อยู่ที่ทับทิมเมืองจันทร์ ทับทิมเมืองจันทร์ต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาทเลย อ่า วันนี้มาเปิดอยู่ที่สองร้อยบาทเลยนะคะ สองร้อยบาทกันเลย ทุกอันนี้นะ ต้นนี้จะเป็นปลาบู ปลาบูก็สองร้อยนะคะ สองร้อยบาท อ่า ต้นนี้นะคะ ต้นนี้จะเป็นแดงสุพรรณ แดงสุพรรณก็คล้ายๆปลาบูนะคะ แต่ไม่เหมือนกันนะ จะสวยกว่า จะสองร้อยบาทนะคะ สองร้อยบาทนะ อ่า ต้นนี้เป็นวิษณุนะคะ วิษณุมีสามต้นนะ พระวิษณุนะคะ ป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ วันนี้ให้โปรจัดโปรจุกๆกันไปเลย สองร้อยบาทนะคะ ต้นใหญ่ๆสวยๆกันเลยนะ อันนี้เป็นบอนโบราณแล้วนะคะ อ่า ให้สองร้อยบาท ป้านันจะให้เซลเซลนะ ของเหลือน้อยละ อันนี้ให้ อ่า ท้าวสุรนารี ป้านันจากสี่ร้อย ป้านันทบให้สองร้อยเลย มีสองต้นนะคะ ใครไวใครได้นะ มีอีกเอาอีกได้นะคะ อ่า วาสุกรี วาสุกรี อ่า ไม่ใช่ ต้นนี้เป็นมิตรไมตรี มิตรไมตรี ป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาท อ่า ต้นนี้นะคะ ต้นนี้จะเป็น พัน พันสอนโยธา ต้นนี้ป้านันก็ให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ ที่สองร้อยบาทกันเลย อ่า ต้นนี้จะเป็น ต้นนี้ชื่อฤาษีมงคล ต้นนี้ชื่อฤาษีมงคล ป้านันก็ให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ ฤาษีมงคลนะ อ่า ต้นนี้พระโมคคัลลานะ ป้านันก็ให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ สองร้อยบาท ต้นนี้สอนรักนะคะ เขามีชื่อว่าสอนรักนะคะ สองร้อยบาทเหมือนกัน ใครไวใครได้กันเลยนะคะ อ่า อันนี้จังหวัดสงขลา จังหวัดสงขลาป้านันก็เซลให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ มีสี่กระถางนะคะ มีสี่กระถางนะ รุ่นนี้มีสี่กระถางนะคะ อ่า ต่อไปเป็นยอดมงกุฎต้นใหญ่ๆเลย ยอดมงกุฎป้านันก็ให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ ยอดมงกุฎก็ให้อยู่ที่สองร้อยบาท อ่า แล้วต้นนี้อีก อ่า ใครไวใครได้กันเลย อ่า พระยานุชิต พระยานุชิตป้านันก็ให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ ต้นนี้นะ แล้ว อ่า ตะวันชิงภพ ตะวันชิงภพมีอยู่สี่กระถาง กระถางละสองร้อยบาทนะคะ อ่าป้านันให้จุกๆกันไปเลยนะ สวยๆ ไซส์ใหญ่ๆกันเลยนะ อันนี้จะเป็นเจ้าหญิง เจ้าหญิงป้านันก็ให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ ต้นใหญ่ๆกันเลยนะ เหลืออย่างละหน่อยป้านันเซลเซลให้เลยนะ ต้นใหญ่ๆกันเลยนะเอาเป็นบอนใบไผ่ ต่อไปเป็นบอนใบไผ่นะคะ ใครสายใบไผ่นะป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาทเลยนะ บอนใบไผ่นะคะ มีลูกออกมาแล้วนะ สองร้อยบาทเลยนะ กระถางละสองร้อยบาทเลยนะคะ อ่าเอาต้นนี้ให้ดูก่อน ถางนี้ ถางนี้มีสองต้นเลยนะ มีลูกไม้ผสมอยู่ด้วยนะคะ สองร้อยบาทเช่นกัน ดูนะ ถาดนี้ทั้งถาดเลยนะ กระถางละสองร้อยนะคะ กระถางละสองร้อยบาทนะ อ่า เดี๋ยวเรายังอยู่ราคาสองร้อยอ่าป้านันให้ อ่า ไม้กาบตะเคียน นางตะเคียนให้อยู่สองร้อยบาทนะ อ่า ให้ป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาท อ่า อันนี้จะเป็นไก่อมรินทร์สองร้อยบาท อ้าว ใคร ใครไวใครได้นะ สองร้อยบาทนะคะ อ่า ต้นนี้จะเป็นอัมพร อัมพรนะคะ อัมพรป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ ต้นใหญ่เป็นพุ่มสวยๆกันเลย สองร้อยบาทกันเลยนะคะ อ่า ต้นนี้จะเป็น จอมทัพ จอมทัพป้านันให้อยู่ที่ อ่า เดี๋ยวเอาไว้ให้ร้อยห้าสิบแล้วกัน จอมทัพต้นนี้ป้านันให้ร้อยห้าสิบนะ ต่อไป ต่อไปนะคะ อันนี้เจ้า ขวัญดาว ขวัญดาวป้านันก็ให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ ขวัญดาวนะ โตขึ้นเขาสวยนะคะ ป้านันให้พิเศษเซลเซลเลยนะ สองร้อยบาทมีสองกระถางนะคะ ขวัญดาวนะ ใครตามหาอยู่นะ อ่า ต่อไปเป็นบัวหิมะ บัวหิมะป้านันก็ให้อยู่ที่สองร้อยบาท หาตรงไหนไม่ได้แล้วนะ บัวหิมะสองร้อยหาตรงไหนไม่ได้แล้วนะ รีบเลยนะคะ ให้สองกระถางป้านันให้สองกระถางนะคะ ไลฟ์นี้นะ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวอยู่ในสองร้อยกันก่อน นี่นะ ใบไผ่ ใบไผ่เป็นสีอย่างนี้มีนะคะ ออกแดงๆอย่างนี้มีนะ ไม่ใช่มีแต่เขียวนะคะ สองร้อยบาทสวยๆกันเลย นี่นะ ใบไผ่นะคะ ใครสายใบไผ่นะ ทักป้านันมาได้เลย อ่า ต่อไปนะคะ เอาเป็นลูกไม้สวยๆหวานๆกันมั่ง ลูกทาดบางแก้วนะคะ ลูกลูกไม้ทาดบางแก้วป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ ใหญ่ๆกันเลย สองร้อยบาทนะคะ ลูกทาดบางแก้วนะคะ อันนี้ก็เหมือนแต่อันนี้ก็ลูกทาดบางแก้วแต่เขาหน้าเขียวนะคะ อ่า อันนี้ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ อ่า อ่า อย่าง อย่างสีชมพูนี่ป้านันอยู่ที่สองร้อยนะคะ อยู่ที่สองร้อยมีสามกระถางนะ ใครไวใครได้นะคะ อ่า ต่อไป ต่อไปนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็น อ่า ลูกไม้เหมือนกัน แต่เขาสวยมากเลย เขาสวย มีอนาคตนะเนี่ย อ่า ป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาท มีสามกระถางนะคะ ลายนี้มีสามกระถางนะคะ สวยๆกันเลย อ่า มาต่อมา ต้นนี้จะชื่อกำแพงแสน กำแพงแสนป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเลย กำแพงแสนมีสองกระถางนะ ป้านันให้อยู่ที่สองกระถางนะคะ กำแพงแสนนะ อ่า ถางนี้อะไรเอ่ย เดี๋ยวป้านันดูก่อน พลอยชมพู พลอยชมพูป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ พลอยชมพูนะ ป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาท อ่า มาต่อ มาต่อกันด้วยลูกไม้สวยๆกันเลย อ่า ถาดนี้ป้านา ป้านันให้อยู่ที่ อ่า ไซส์นี้ป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท สวยๆกันเลย อ่า ใครสายเปิดๆนะคะ เปิดๆร้อยห้าสิบบาทนะคะ ด่างๆกันเลย ร้อยห้าสิบบาท ต้นนี้ ต้นนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท อันนี้มีใบไผ่กับ อ่า ลายแบบนี้ด้วย สวยด้วย อ่า ป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ มีสองต้นในกระถางสองแบบนะคะ สองร้อยบาท อ่า ต้นนี้ก็สวยงามมากมาย สองร้อยบาทเช่นกัน ทักป้านันมาได้นะ เบอร์โทรป้านันสอง ศูนย์แปดหนึ่ง สองแปดหนึ่ง ศูนย์เจ็ดเจ็ดห้านะคะ กระถางนี้มีสามต้นนะคะ มีสามต้นในกระถางนะคะ อ่า ป้านันให้สองร้อยบาทนะ อ่า มาต่อกันด้วย อ่า ทางนี้เลย กุมภกัน กุมภกันของป้านันอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ กัดสีแล้วนะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทกันเลย อ่า ปีกกินนารี ปีกกันกินนารีหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทกันเลยนะ กุมภกันสองเอ่อหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ปีกกินนารีห้าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถาดนี้ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาททุกกระถางนะคะ ถาดนี้นะ อ่า เดี๋ยวเรามาต่อกัน นะมาต่อกันด้วยถาดนี้เลยนะคะ ถาดนี้เป็นสุรเสนนะคะ สุรเสนกำลังกัดสีนะคะป้านันให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบเลยป้านันให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบเลยนะ มีอยู่สี่ห้าสี่กระถางนะคะ สุรเสนนะคะ ถาดนี้ต้นละสองร้อยห้าสิบบาทเลยนะคะ มีสี่กระถางนะ ทักป้านันมานะ ใครไวใครได้นะ อันนี้จะเป็นนายทองเหม็นนะคะ นายทองเหม็นป้านันให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทเลยนะ ไซส์ใหญ่ๆกำลังกัดสีมาแล้วนะ ถ้าเขาได้แดดนะ เขาจะกัดสีไวนะคะ อันนี้เขาอยู่ใต้ ใต้ไอ้หน้าบ้านป้านันนะคะ นี่นะ เขางามดีนะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ มีสี่ มีสี่กระถางนะคะ นายทองเหม็นมีสี่กระถาง อ่า ต่อไป ต่อไปต้นนี้จะเป็นพิษณุโลกนะคะ พิษณุโลกป้านันก็ให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ กัดสีสวยๆมาแล้วนะ พิษณุโลกนะคะ สวยๆเลย ต้นละสองร้อยห้าสิบบาทเลยนะคะ ต้นละสองร้อยห้าสิบบาทป้านัน ให้ราคาสองร้อยห้าสิบ อันนี้มณีมณีทองป้านันก็ให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทเลยนะ ไซส์สี่ร้อยเลยนะป้านันให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทกันเลย อ่าต้นนี้ อ่า ต้นนี้นะ อ่า พระไวย ต้นนี้พระไวยนะคะป้านันก็ให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทเช่นกัน ใครไวใครได้นะ อ่า นก อันนี้จะเป็น นะ จะเป็นอะไรเนาะ อันเนี้ย อินทรชิตหรือเปล่าเนาะ อันเนี้ย เอาไว้ก่อน ไม่แน่ใจ อันนี้จะเป็นนกสดายุ นกสดายุป้านันให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทกันเลยนะคะ ให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทกันเลย ใครไวใครได้นะ อ่ะ มาต่อ มาต่อตรงนี้ อ่า เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันตรงนี้เลยนะคะ เรามาปิดท้ายกันตรงนี้เลย เบอร์โทรป้านันนะคะ ศูนย์แปดหนึ่ง สองแปดหนึ่ง ศูนย์เจ็ดเจ็ดห้า นะคะ สนใจต้นไหนทักถามป้านันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันตรงนี้ เดี๋ยวป้านันมาบอกอีกหนึ่งถาดนะคะ สนใจต้นไหนทักถามป้านันได้นะคะ อ่า ต้นนี้สิริพร สิริพรป้านันก็เซลให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทนะ อ่า และต้นนี้จะเป็นบอนเก่านะ ป้านันไม่แน่ใจว่าจะเป็นอันเดียวกันหรือเปล่า เขายังไม่กัดสีนะคะ ป้านันก็ให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถางนี้นะ ป้านันเซลให้ อันนี้จะเป็น ทวีลาภ ทวีลาภป้านันให้อยู่ที่สามร้อยนะคะ มีสี่กระถางนะคะ ทวีลาภกัดสีสวยๆเลย กระถางละสามร้อยบาทนะคะ ใครไวใครได้เด้อ ป้านันก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ เบอร์โทรป้านันนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า นะคะ ย้ำอีกทีหนึ่งเนาะ ป้านันก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีจ้า